ตั้งแต่ทำครีมไฮร่าบลูมาใครที่เป็นแฟนคลับไฮร่าบลูเนี่ยจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าพูดถึงครีมไฮร่าบลูเนี่ยมันการันตีด้วยความคุณภาพนะคะเนื่องจากตั้งแต่เราเลือกโรงงานมาแล้วโรงงานเราคือมาตรฐาน Japan Standard ก็คือมาตรฐานญี่ปุ่น ฉะนั้นทุกคนรู้อยู่แล้วชื่อไฮร่าบลูอ่ะคือดี แต่วันนี้สิ่งที่หอมทำคือไฮร่าบลู Dark Spot Serum ตัวเนี้ยเรียกสั้นๆไฮร่าบลูเซรั่มก็ได้ นี่คือผลงานที่ดีที่สุดที่หอมทำออกมาตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวหอมให้ดูเนื้อก่อนแล้วกัน นี่นะคะ ปกติแล้วเนี่ยเซรั่มจะเป็นเหมือนคล้ายๆน้ำเปล่าใส แต่เราต้องการ texture ที่มันมี moisture เข้าไปด้วย มันจะมีความชุ่มฉ่ำแล้วมันจะมีความหนืดหนืดนิดนึงนะคะ แต่ว่าซึมซาบเร็วนะตัวนี้นะ เป็นความภูมิใจของหอมมากตัวนี้นะคะ สิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่เป็นนางเอกหรือตัวเด่นที่เราทำให้เราตัดสินใจทำไฮร่าบลูเซรั่มตัวนี้ออกมาเนี่ยนะคะ ก็คือส่วนประกอบตัวหนึ่งชื่อว่า Brightening เป็นส่วนประกอบใหม่ที่ได้รับรางวัลระดับโลกถึงสองเวทีเลยนะคะ เพราะว่า Brightening เนี่ยให้คุณสมบัติลดในการสร้างเม็ดสีหรือสร้างเมลานีนเนี่ยนะคะ ถึง หกสิบ เท่าดีกว่า kojic acid หลายเท่ามาก หอมเอาตัวนั้นนะใส่ในนี้ค่ะ HiraBlue Dark Spot Serum เพราะหอมต้องการให้ขวดเนี่ยเป็นขวดที่พรีเมียมจริงๆนะคะ ทุกอย่างถูกคิดค้นแล้วสรรสร้างตัวนี้เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจที่อยากให้คุณ